มูลนิธิประชาร่วมใจนะครับ เนี่ยครับชนชนเช่านี้นะครับ ชนเช่านี้ ขึ้นตั้งท่อนรากท่อนโคนนะครับ จนว่ากำแพง พัง ปัก ป่ากล้วยสมอชัยนะครับปากทางเข้าป่ากล้วยสมอชัยมู่ที่มะม่วงช่องตนตรงนี้นะครับติดมู่ที่ครับติดมู่ที่ นี่น้องๆนะครับอาสาประชาร่วมใจนะครับอ่าวันนี้นะครับทำหน้าที่ มาสด้านะครับกบหนึ่งห้าเก้าทอง ดีนะครับว้าว ไม่ปลื้มไม่ปลื้มเอา นะครับพี่น้องครับนี่คือคุณที่อยู่เป็นกระบะ สี่ประตูนะครับยอมาสด้า ยอมาสด้านะครับนี่ข้างใน